สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ งานนะหมอลำ น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้ก็มีการแสดงที่ ใกล้ๆกับบขส.หมอชิด2นะครับ นี่ฮะ ก็มีคนมาต่อคิวนะฮะซื้อตั๋วกันเยอะมากเลยตอนนี้ กำลังจะเริ่มเปิดนะฮะเปิดขายตั๋ว ขายบัตรบัตรละ180 บาทนะครับ นี่ นะให้น้องไอซ์จองคิวไว้อยู่ ให้น้องไอซ์ซื้อนะ เนี่ยบรรยากาศ
ครั้งแรกครับเพราะผมก็ไม่เคยเห็นเพราะว่ามันยังไม่มืด
นี่นะแมงกะบี้ก็มาพี่มานาก็มานะวันนี้ โหคนมาเยอะมากนะทุกท่าน นี่ฮะบรรยากาศ ตรงทางเข้านะครับผมช่วงใกล้ค่ำเนาะ พอทยอยซื้อบัตรซื้อตั๋วกันนะ โอ้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ยังไงใครรับชมคลิปนี้อยู่นะฮะฝากกดติดตามไว้เลยนะครับกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาด การแสดงคืนนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะทำเป็น EP EP ให้ดูนะฮะตั้งแต่ EP 1เลย นะครับฝากดูไว้ด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน เนี่ยกำลังเตรียม check sound นะ เนี่ยบรรยากาศภายในงานนะฮะช่วงเย็นนี้ เดี๋ยวเลือกมุมก่อนมุมไหนดี โอ้มุมนี้ก็สวยอยู่นะ มุมนี้ได้ครับมุมนี้ได้ เช็คมุมแล้ว เดี๋ยวผมจะต้องไปซื้อเก้าอี้มานะซื้อเก้าอี้มานั่งเราเอามุมนี้ไหม เอามุมนี้ก็ได้เนาะ
ไม่เอาเก้าอี้
เอามุมนี้ก็ได้เดี๋ยวไปซื้อเก้าอี้มา เดี๋ยวต้องไปซื้อเก้าอี้มา
ต้องซื้อมาเหรอ เอาใกล้ๆอีก
น่าจะต้องซื้อนะ
ประมาณนี้เหรอซูมเอาเหรอ
นั่งเนี่ย โอ้น่าจะฟรีหรือเปล่าไปเอาเก้าอี้ก่อนเอาน้องไอ้ยืนอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมไปเอาเก้าอี้มาก่อนทุกท่านเพราะว่าเมื่อกี้เลือกมุมได้แล้ว สรุปคือเราเอามุมนั้นนะครับ เดี๋ยวระหว่างเขา check sound เราก็ ยัง ไลฟ์สดได้นะครับผมตอนนี้ เดี๋ยวเวลาเขาเริ่มทำการแสดง เราไม่สามารถไลฟ์สดได้นะครับก็ให้พี่น้องทางบ้านรับชมเป็นคลิปวิดีโอเอา เนี่ยตอนนี้ก็เราอยู่ใน เขาเรียกอะไรอ่ะ หน้าเวทีนะครับ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งวันนี้ก็มีการแสดงที่ ใกล้ๆกับ หมอชิด2นะครับ เนี่ย ตอนนี้ก็ซื้อบัตรนะเข้ามาจับจองพื้นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ด้านหน้าเวทีก็เริ่มจะมี แฟนคลับเนาะ เข้ามาจองพื้นที่กันแล้วนะ <coughs> เนี่ย ตอนนี้กำลังเช็คระบบนะ check sound อยู่ คาดว่าอีกไม่นานนะครับจะได้รับชมการแสดงกัน แต่ว่าช่วงการแสดงเนี่ยผมไม่สามารถไลฟ์สดได้นะก็จะ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอให้รับชมเนาะ นะครับก็ ให้รับชมตั้งแต่ EP แรกเลยนะครับ เนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากนะทุกท่านเวที เราอยู่มุมนี้น่าจะโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าพื้นที่ก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะพื้นที่ที่จัดงาน ก็เนี่ย พื้นที่ค่อนข้างจำกัดอาจจะจุได้ประมาณ 3-4 พันคนนะครับ เนี่ย บรรยากาศด้านบนนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับของช่อง Kap tan dam sing ที่ได้มาถ่ายทำการแสดงของ น้องอุ๋งอิ๋งเนาะ หมอลำ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอรับชมนะคืนนี้ ตอนนี้กำลังดึงน่าจะเป็น ไฟเนาะ ระบบไฟขึ้นไปด้านบนนะนี่ กำลังดึงกันอยู่ นี่ฮะอลังการมากนะครับทุกท่าน ตอนนี้เกาะติดอยู่หน้าเวทีนะครับผมน่าจะ ชัดเจนนะครับตรงนี้ ตอนนี้ใกล้มืดแล้วครับนี่ แสงสว่าง จากพระอาทิตย์เริ่มจะหมดแล้ว ก็จะเป็นแสงสว่างจากบนเวทีแทนนะครับ นี่ฮะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับ การเตรียม การเนาะของ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะตอนนี้กำลังเตรียมระบบกันอยู่ ในค่ำคืนนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับจะได้ไม่พลาดนะฮะ คลิปวิดีโอของค่ำคืนนี้ทุกๆคลิปนะครับ กดสั่นกระดิ่งให้เป็นสีดำด้วยนะครับจะได้มีแจ้งเตือนไปเนาะ คลิปนี้ก็อัปเดตไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ EP แรกอยู่กับภารกิจ เตรียมการเนาะของ ทางทีมงานนะครับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอเคครับผมคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ